ไม้แรกโดนเลย ไม้แรกโดนเลย โอ้โห แน่นอนจริงๆ นี่ คัน UL ของ BACARO NEON โทรศัพท์ก็ไม่โฟกัสอีก สวยๆหนึ่งแต้ม โอ้โห ไล่กัดปลาเล็กละ